สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวนอกบ้าน ข้าวนอกบ้านนะลูก สวัสดีค่ะ คุณดุษฎีมาเด้อ เห็นกับข้าวแล้วไป มามาทุกคนนะคะ มา นี่นะคะ อันนี้ก็ขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ก็น้ำจิ้ม อันนี้ก็หมูสับ กะเพราหมูสับ น่ากินไหม น่ากินมากๆเลย FC จ้า มากินเด้อ เฮ็ดจั่งใดเนาะ สิถ่ายได้วะทีนี้ <laughs> หมดปัญญาถ่าย <laughs> หมดปัญญาค่ะ ยายว่า อ๋อ ยายก็เพิ่งไปมาเอง <laughs> โม้ทับเลย เขาว่า อ๋อ อาหารที่นี่อร่อย เขาจะไปอุบลขี่ชอปเปอร์คันใหญ่ๆเลยนะ มากินคุณดุษฎี มา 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 มัวแต่คุยไม่ได้กินสักที น่ากินมาก อาหารมองไม่เห็นเลยนะ เห็นแต่ยาย กับข้าวที่นี่อร่อย ลืมขากล้องถ่ายคลิปลำบาก มองเห็นไหม FC กุ้ยช่าย ไข่ขาว มากินในบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำ แต่ยายไม่ได้เอาชุดมานี่แหละ ไปสำคัญตรงนี้แหละ เขามีชุดให้เช่าอยู่แต่ไม่อยากเช่า ว่าชุดว่ายน้ำตัวเองเยอะอยู่ ถ้าไปถ่ายให้ดูเฉยๆได้ สวัสดีทุกคนจ้า คุณนิติพามาเด้อมากินข้าว อร่อยค่ะ กินเพื่อ สวัสดีทุกคนจ้า ไปใส่เบิดเนาะ FC ไปไหนหมด ไม่มี FC เลยนะเนี่ย น้อยมาก ไม่เคยเป็นแบบนี้ คลิปไปเอียงกับเทเลยอยู่เด้อ FC เพราะว่าบ่มีขากล่อง มันก็เลยเอียง สวัสดีค่ะคุณชู Thank you so much. You hungry ไหม You eat ไหมเอาให้กินคำหนึ่ง I give you โอเคเอาคนละคำ อร่อย กะเพราหมู กลางคืนน่ะวิวสวย กลางคืนวิวงามนะ FC เพราะว่ากลางคืนก็เปิดไฟมันจะสวย สวัสดีจ้า ไปไสเบิดแล้ว คือเงียบคักแล้ว ไม่มีใครหิวข้าวเลยเหรอ ไปไหนหมด บ่มีผู้ใดหิวข้าว กับข้าวน่ากิน สุดยอด อร่อยไหม มากินกับยายเด้อ มาเด้อ มากิน แซ่บๆ นำกัน กินข้าวมื้อนี้แบบ ทั้งกินทั้งถ่าย ขำขำ ขำอะไรรู้ไหม ขำไม่มีขากล้อง <laughs> มือแบบทุลักทุเลเลย ไลฟ์สดพร้อม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ